วันมาสั่งมาสั่งแล้วกินว่าได้แล้วอยู่อันสาวนี่ไง
約束するから。
อืมมันปิ้งปลาดุกก็แซ่บคือกันมันอ่ะ
あといっかげつくらい。
อืมนั่นแหละแก้วปลาแดกมาน้ำเด้อพระบิดาพุ่นน่ะ
まあ、今いろんなインターネットがまだ入らないからね。
ให้ให้ให้
今月
เดี๋ยวจ่อให้เดี๋ยวจ่อให้สวย
ดาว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  มีอีกใกล้ๆมีอีก
บ่เห็นว่ะบ่เห็นบ่เห็น
เชิงเขาเชิงเขาเชิงเขา
อ๋อ ก็มาดิก็ล้มไปสิบักผีปอบ หาแบ่งเลยวะ ฟังพี่มีอีกซ้ำเลยมันดาวได้บางนาโทร มองไหนยิงอีกมองไหนยิงอีก
ข้างล่างข้างล่าง โอ้ยอยากอยู่ข้างบนไม่บักปอบ
มาแล่ไปใต้สะพานแล้วใต้สะพานแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เอาไหมตามไหมไอ้ไก่ ตามตามไปเลย
ดาวสองใต้สะพานดาวสอง อุ้ยมันลาดไอ้คนละตีว่ะเฮ้ย ตัวลาดไอ้ตัวลาดไอ้ยังดาวอยู่นะ
เจ้าเคยเห็นข่อยเสียไปไสจักเทียยุบ่อ้ายโยย
เขาเห็นเปิด
大丈夫？
<laughs> วันมาสั่งมาสั่งแล้วกินว่าได้แล้วอยู่อันสาวเลยไง
約束するから。
อืมมันปิ้งปลาดุกก็แซ่บคือกันมันอ่ะ
あといっかげつくらい。
อืมนั่นแหละแก้วปลาแดกมาน้ำเด้อพระบิดาพุ่นน่ะ
まあ、今いろんなインターネットがまだ入らないからね。
ให้ให้ให้
今月いっぱいくらいで、
มันก็เชิงนวดทั้งแซ่บทั้งเข้มหมดว่ะ
あれ、インターネット入るから、
อืม
โอ้ยอยากหัว
いろんな準備
เอา
มีตีนะมีตีนะ
待ってるから、
ใส่ว่าเห็นแวบๆอยู่
デートの場所も
มีตัวลงนะมีตัวลงนะ
แม่นแม่นเห็นแวบๆอยู่เนี่ย
頑張って。姉ちゃんは何かある？
อยู่เทิงฟ้าพุ่นอ่ะ เออตาเอาตาล่าอยู่ใส่บ่ดิ
何も話したくない？
โอ้ยตาล่าอยู่ข้างหลังคาบ่ดิตายกู
何か？
ยังบ่จบอีกเลย
บ่บ่ได้เลี้ยว
なんで会いたくないの？
บ่ได้เลี้ยวอยู่บนทางตาบงปิ้งปลา
เออไหวไหวไหว
เออ
会
แปลแปล
สร้างโดด
いたくない？
แปลไอ้ไก่แปลต่อ
อืมคือสร้างโดดเนี่ย
会いたいけど頑張るでしょ？
เออมันบ่ได้เศร้านัวเถอะมันว่าใส่ผงชูรสจักหน่อยกันนะ
じゃあ一緒に
อืม
頑張る。
ซวกเล็กซวกเล็กน้ำเพิ่นว่ะ
โอ้ไอ้ไก่ไปใช้กินไป
もう少し、
เก็บแบงค์เบลสามเลยว่ะ
สั่งฮอดซวกเล็กบัดนี้
もう少し。約束するからね。
อาจารย์ดิ
うんふん。
อืมก็มันจะเสียบเป็นตะนัวแล้วเพิ่นว่า
อืออือ อืออืออือนี่แปลว่าหยังวะ
เออ อืมมันก็เสียบมาแล้วเพิ่นว่าเสียบแล้วเสียบแล้วจ้ะ
あとは後でご飯食べに行くの？
พูดเอาไปฮอดพูดได้ ดีแล้วดีแล้ว
何時ご飯食べに行くの？
เออ
อีคือมาแล้วอีคือมาแล้ว
ろくじ？
อีกคืออีกคือนะอีกคือนะอีกคือ
คือมาแล้วนะ
どう？食べ物は美味しい？
เออโอ้ยมันก็แซ่บหลายนะนะ
โอ้ยชี้โอ้ยชี้แซ่บแซ่บโคตร
ああ、いいね。
อืมมาจากเทียมที่เอาไว้
美味しいならいいね。
<laughs> ซอยจั่วเหรอมันแซ่บที่สุดแล้วเพิ่นว่าใส่เพียขมๆเนี่ยเพิ่นว่าเออ
มันมีบ่ไอ้อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยซอยจูน
いっぱい食べて。
เออตอนใหญ่ๆแม่น
ไอ้ไก่ซ่องไอ้ไก่ซ่องชาดีเท่ากัน
สมัยรับค่านมลูกไปเติมดาวห้าร้อยห้าสิบห้า
โรงพยาบาลเด้อจ้า
元気になってよ。
โอเคครับ
จะราไอ้อยากเล่นซองธรรมดาเอามีเล่นซองซาดไปแบบสู้เขาบ่ได้อะโอ้ว่ะ
あとは何か話したいことある？
เล่นซ่องห้าวะล่ะจ้า
ないの？
บ่ครับไอ้เล่นอันแม็กเกียรนะตัวตัวเล่นรถหลาน้องแพท
うんふん。でも児童相談が言ったらかなければ。
เออก็ฟังออกอยู่ไอ้ไม่อยากสิแปลหลายนะ
でもいっぱいこと話はないけど、会いたいだけだから。
อืมมันไม่อยากสั่นละมันว่า
声が、
อืม
声が聞こえたいだけなの。
ข้อยก็สิไปไต่กบไต่เขียดกินคือกันล่ะช่วงนี้เพิ่นว่าเออ
ชูคุยชูคุย
เออ
めいちゃんの声聞こえたからすっごい嬉しかったよ。
เออ เออเศรษฐกิจมันบ่ดีวะนะเออ
元気くなったよ。
อืมเอาง่ายๆคอยเริ่มปวดหัวแล้วแหละ
แม่นนี่ไปหาไต่กบไต่เขียดโอ้ยเจ็บเจ็บหลายเจ็บหลาย
อย่าตึงไม่ตึงอย่าตึง
สวยซ้ำมันให้กันไปซ้ำมันให้กันไป
พบศัตรูแล้ว
あとは何か
ระวังมุมมันนะระวังมุมมันนะ
まだ、
มีแม็กเทปป่ะ
まだちょっと市役所行くから。
อย่างไรใกล้บ่ได้ยิน
แม็กเทป
うん、なんか印鑑が欲しいだって。
ใกล้ว่าหยัง
แม็กเทปแม็กเทปมีป่ะ
うん、なんかいろんな種類があるから。
บ่มีครับ
เยี่ยมเลย
พี่ไก่ต้องปิดไมค์พี่แป๊บนึงนะ
อะไร
แม็กเทพบ่มีไอ้ไก่
โอเคเอาน้องลาตายอยู่ไสลาแพท
อยู่หมองอยู่หมองบ้านบ้านไม่จ้าหมองบ้านไม่ตรงตรงนั้นจะบอก
บ้านไม้บ้านฟางนี่บ่
จะบอกขึ้นไปค่ะ
อ๋อไปชุบกัน
มันเป็นไกลอ้าย
เอ้าหามันเป็นไก่แมทอยู่ติ
แม่น
บ้านไหนวะ
มันบ่แม่นตีตึงแม่มันตีไกลแม่จ้า
แม่นบ่ตัวไอ้นี่นี่
แม่นบ่ได้ตัว
เจ้าคือเว้าไก่ไหมนี่ล่ะ
ขามันโดนละ
อีตึ
อ้ายมันยิงอ้าตายแล้ว
มันไก่แท้หรือไก่ปลอมล่ะ
มันอยู่ไหนวะ
มันยิงอยู่เครื่องแถวเครื่องที่บ้านแอลน่ะโยถ่ายอีกละ
เออไอ้มิเดียสองร้อยนะแบง
แบงค์มีเหรียญอยู่สองพันเจ็ด
มีมีร้อยหนึ่ง
อ๋อนี่เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เดี๋ยวแกมาเก็บของแล้ว
เดี๋ยวจอให้เดี๋ยวจอให้สวย
ดาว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  มีอีกแกมีอีก
บ่เห็นว่ะบ่เห็นบ่เห็น
เชิงเขาเชิงเขาเชิงเขา
อ๋อ ก็มาดิเอ้ก็ล้มไปสิบักผีปอบ มีบาเหรียญไปชุบกันชุบไปได้บ่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปชุบนี่นี่กันนะ
โอเคโอเค ไอ้บอไอ้บอไม่เหรียญนะไอ้มีสอง ได้โดดขึ้นเขาเลยไอ้วันยังมีตีมันอยู่ สวัสดีครับไอ้ไก่หามตุงได้เมียย้อนสตรีมไอ้วันนั้นบ่าหวาย ครับ
แม่มาแล้วเรียกคนไหน
เดี๋ยวว่าป่าป่ากันมามันจะสร้างไอ้อีกแล้วสู่เด้ออย่านะ โอ้ยกูบ่มาบึงไอ้ไก่อีกแล้วนะอย่าป่ากันนะสู่เด้อ
<laughs> ไอ้ใกล้บังเจอ ต้องบรอด
รอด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 มันบ่ตึงปานนั้นมันบ่ตึงปานนั้น
มันตีตึงอยู่กับแบงตีตึง ต้องออกแล้วต้องออกแล้วขี่ออกแล้ว
ออกได้ปะ
ออกได้บังขี่รถหนีแล้ว
เก็บศพมันก่อนก็ได้ซุปนี่เก็บศพมันก่อนใจเย็นเนาะได้เยอะๆถือว่าทำดีถือว่าทำดี
ตู่มันยิงแบงค์แล้วมันขี่รถหนีไอ้แกไม่ขี่ขึ้นมาหาเจ้านี่อยู่ข้างหน้าแบงค์ไง
หาแบ่งเลยวะ ฟังพี่มีอีกซ้ำเลยมันดาวได้บางนาโท บางไหนยิงอีกบางไหนยิงอีก
ข้างล่างข้างล่าง เดเดบ้านชุบสามตัวไอ้
โอเคโอเค
โอ้ยอยากอยู่ให้ผมให้บักกอบ
ใจเย็น ไม่ไหลอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่บ้านชุบมันอยู่บ้านชุบมันชุบมันชุบกันไป
มันมันหลายตัวไอ้
มาเบิ่งคือเก่าละอ้าย
อยู่นี่ละบอก
ระวังด้วย
แต่ว่ามันสิมาลอยหลังเขาเขาดักมันเนื้อนี่ก็ได้เขาเล่นเนื้อนี่ก็ได้เขาใจเย็นเนาะ มาเบิ่งกันก็ได้เป็นบ่ครับผมดีแล้วดีแล้วกัน ความรักมันก็จังซี่แหละมันยากมันยากกัน
ที่บอกว่าจะบ้านชุบอ่ะ
ไอ้ว่ามันออกหลังละมันออกหลังละ
ไม่จีดีดแล้ว
เออแม่นแม่น
เรามาดีดมาด้วย
มันแล่นไปใต้สะพานแล้วใต้สะพานแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เอาไหมตามไหมไอ้ แล่นตามไปเลย
ดาวสองใต้สะพานดาวสอง อุ้ยมันลาดไอ้คนละตีว่ะเฮ้ย ตัวละได้ตัวละได้ยังดาวอยู่นะ
ทำออกแหใกล้ด้วย
เห็นว่าลาต้องแพทนะนะ ใต้ใต้สะพานมึงนะแต่ว่าไอ้ซ้ำแล้วบางมันถึงแต่ว่าถึงลาตัวนึง ศพหลายอยู่นะเก็บเอารถอ่ะบู๊ยศพหลายอยู่ศพหลายอยู่ทั้งสะพานกับมีศพนะ ตายปะละ
โบมันอยู่ป้อมมันอยู่ป้อม
รีก่อนนะล่ะรีมาถอยมาฟังพี่ก่อนก็ได้ถอยมาฟังพี่ ถอยมาและละ ถอยมาละ ไอ้ใต้วะเห็นนะ
รอแน่ใกล้รอแน่เดี๋ยวล็อกหัวให้
มันอยู่ป้อมไหมนะ
โคโน่เจ็บนัก
สวย ถอยว่าได้ไหมว่าหล่ะเอา
จะออกเลยนะไอ้วอนี่
ใจเย็นเนาะค่อยๆไปที่เจตัว โอ้ยเป็นขี้ดังตันดังมาได้แล้วอยู่ ดาวนึงหลังบ้านเมื่อกี้
ซ้ำได้บ่ไอ้แบงค์ซ้ำไอ้ดาวบ่
ซ้ำอะไรซ้ำอะไร ซีตัวนะหลังบ้านซีตัวเลย
แม่นแม่นแม่น
ในบ้านซีตัวได้หรือมั้งนะใจเย็น
มันดาวไปสองแล้วไหมไอ้เอาเนี่ยนะ
เจ็บเจ็บเจ็บสวย ดาวอีกแล้วดาวอีกแล้วตัวนั้น เวทกูดเวทกูด
ชุบกันบ่
น่าจะน่าจะ ดาวอีกนึงดาวอีกนึง
ไปใส่อีก
เบิร์ดบ่นี่
มันดาว
เมื่อกี้เขาเรียกว่าซีโตคนนะมียังดาวอยู่เหรอ มีตัวนึงอยู่หัวสลิงมั้ง
พบศัตรูแล้ว
เจ้าเคยเห็นข่อยเสียไปไสจักเทียยุบ่อ้ายโยยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ นี่เปิดจุดอยู่นี่มันตายแล้วไว้ไง โอ้มันเหลือตัวเดียว
เจ้าเคยเห็นข่อยเสียบ่เคยเดี๋ยวครับ มันสิให้เว้าบ่ <laughs> เว้าเดี๋ยวก็สิผิดกันกับผู้บ่าวอีกล่ะบ่เว้าดอกกัน แต่ว่าเสียอยู่จำได้อยู่ สวยเอาแตกหมดแล้วเหรอว้าวมันตึงขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยมัน
เอ้า
เอ็ม สิบสี่ นี่ มามากินทุเรียนมันโอ้ยอยากเลยไอ้จะมาล่อควายลายควายอยาก